สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านคะวันนี้รุ่งก็จะมาปลูกถั่วพุ่มค่ะ อันดับแรกลุงก็จะเพาะเมล็ดก่อนนะคะ ดินที่ลุงใช้ก็คือพีชมอสนะคะ ต้นกล้าเจ็ดวันนะคะ ลุงเพาะไว้สี่ต้นนะคะ แต่รอดอยู่สามต้นค่ะ ต้นขนาดนี้ก็ใช้ระยะเวลา ยี่สิบแปด วันนะคะ จากนั้นลุงก็จะใส่ปุ๋ยให้กับเขานะคะ ผ่านไปเก้าวันแล้วนะคะ เขาก็จะออกฝักให้เราได้ทานแล้วนะคะ